ตอนที่สี่ เมืองหลวงฟีลิมิเซีย เมืองหลวงของราชอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดของโลกนี้ เมืองหลวงฟีลิมิเชีย เมืองใหญ่ที่มีประชากรอยู่ราวแปดพันคน ที่โลกที่ฉันเคยอาศัยอยู่แต่เดิมไม่ใช่เมืองที่ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นในโลกนี้ดูเหมือนจะใหญ่ จากหมู่บ้านร้างใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์เลยอะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วละ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม แถวคงเข้าตรวจอาณาจักรนี่มันเยอะเกินไปแล้วมั้ง วันนี้คนค่อนข้างแน่นจังแฮะ คุณหนูเที่ยวชมเมืองกับคุณพ่อเหรอ หืม เปล่าไม่ใช่พ่อฉันนะ คุณลุงคนนี้เป็นคนอื่น หา เอาเถอะเด็กเร่ร่อนเหรอ แต่ว่าเสื้อผ้าสวยสะอาด ไม่อยากถูกพูดใส่โดยตาลุงหน้าตาเหมือนตัวประกอบหรอกนะ มีปัญหาอะไรเหรอ เปล่า ที่จริงหมู่นี้มีการขโมยต่อเนื่องเกิดขึ้นนะ ยังไงก็ไม่รู้แต่ดูเหมือนคนร้ายจะเป็นเด็ก ในข่าวลือว่าเป็นเด็กดาร์กเอลฟ์มั้ง ว่าไงนะ ฉันถูกสงสัยเพราะประเด็นนั้นเหรอ ทำไมถึงได้มีไอ้เจ้าคนที่ทำเรื่องแบบนั้นในจังหวะนี้เล่า อย่าโยเย่นนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม คุณลุง หืม มีวิธีเข้าไปข้างในโดยไม่มีปัญหาแม้จะเป็นเอลฟ์ไหม เฮ้ย คุณหนูเป็นไวท์เอลฟ์ไม่ใช่เหรอ หืม อะ อย่าพูดออกมาสิ ไม่มีทางแก้ตัวนอกจากเผยตัวแล้ว อุวะ เถียงการพูดไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วมั้ง ของจริง เผ่าพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องเก็บตัวนั่น อีกทั้งเป็นเด็กด้วย ไวท์เอลฟ์ของจริงละ อะไรนะ ทำราวกับเห็นคนเป็นสัตว์หายาก น่า น่ารักไปเลยเอากลับบ้านได้ไหม เอ้ยอย่าจับหู เดี๋ยว เฮ้ย คุณลุงอย่าดมกลิ่นเช่นผมชี ฟุยอย่าดึงกล้ามนะ จากเรื่องราวดูเหมือนมีไลท์เอลฟ์กับดาร์กเอลฟ์อยู่ในโลกนี้เหมือนกัน ไวท์เอลฟ์ด้วยคุณสมบัติที่ชอบเก็บตัวสุดๆ โดยพื้นฐานดูเหมือนจะไม่อยากออกจากราชอาณาจักรของเอลฟ์ มีอายุยืนยาวและชำนาญการใช้เวทมนต์ ดูเหมือนจะมีครั้งหนึ่งในหลายร้อยปี บางทีจะปรากฏตัวในหมู่บ้านคนและถ่ายทอดเวทมนต์ให้ ดาร์กเอลฟ์เป็นไวท์เอลฟ์ที่กระทำความผิดและถูกสาปกลายผิวเป็นสีดำ ถูกเนรเทศออกจากราชอาณาจักร ลูกหลานของเหล่าคนที่มาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านคนจึงกลายเป็นถูกเรียกเช่นนั้น ดาร์กเอลฟ์ที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้จากการถูกสาป ถูกมนุษย์จับ ดูเหมือนจะถูกปฏิบัติในฐานะทาสตั้งแต่ก่อนถึง หนึ่งพัน ปี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในที่สุดก็ถูกประกาศปลดปล่อยกันเป็นทาสโดยราชโดยราชาของราชอาณาจักรเลเซสแห่งนี้ หลังไร้ข้อกังขา เหล่าดาร์กเอลฟ์จึงได้เป็นอิสระ แหม โทษที โทษที ไม่คิดว่าจะเอะอะวุ่นวายขนาดนี้ ขอโทษแล้วจบเหรอ พบเรื่องที่เลวร้ายเลยนะ บอกว่าขอโทษไง จะจ่ายค่าเช่าอาณาจักรให้แทนละกัน นี่มาเมืองหลวงเป็นครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกน่ะเหรอเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มาที่อาศัยอยู่ของมนุษย์ หาเก็บตัวขนาดไหนกันนะ อ่ะ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะแนะนำสถานที่ให้เอาไหม ฉันชื่ออันฟอร์แล้วเธอล่ะ ชื่อของฉันเอติลีน่า เป็นชื่อที่ดีนะ ฝากตัวด้วยล่ะ เอติน่า อืม ฝากตัวด้วยอาลีฟองอลูอะลิวอะลูฟิอือฮ่าฮ่าเรียกยากนิดหน่อยไหม เอาเถอะ ในระหว่างนั้นให้เรียกให้ถูกต้องให้ได้ล่ะ จะพยายาม ว่าแต่ตั้งแต่เมื่อกี้กลิ่นนี้มันหรือว่าจะเป็น อุอ๋อสุดยอด สุดยอดใช่ไหมล่ะ ที่นี่คือถนนกลางแจ้งที่เป็นชื่อพิเศษของประเทศของประตูทางใต้น่ะ สิ่งจำเป็นในการผจญภัยไม่ว่าอะไรก็มีขาย อย่างไรก็ตามต้องระวังในการถูกชิงของด้วยล่ะ อุอ๋อเอ้ย คุณลุง อะไรเหรอ น่าอร่อย เฮ้ยเฮ้ยฉันจ่ายค่าเช่าอาณาค่าเข้าอาณาจักรให้แล้วใช่ไหม ลาละเฮ้อโอะที่เห็นอยู่ตรงนู้นคือสมาคมฮีลเลอร์ อือถ้าฮีลเลอร์จะลงทะเบียน แล้วก็ไปที่นู่น เอ๊ะ แต่ฉันอยากเป็นนักผจญภัยอะ อะไรนะ ฉันคิดว่ามาเพื่อเรียนรู้เวทมนต์รักษาซะอีก เพราะกล่าวกันว่าไวท์เอลฟ์มีคุณสมบัติในการใช้เวทมนต์รักษาสูง นะมันอะไรน่ะ ได้ยินเป็นครั้งแรก เอาเถอะ เพราะเธอตัวเล็กอาจไม่ไหวก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะไม่สามารถใช้เวทรักษาก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อึอัก ยังไงก็ตาม ถ้าเป็นไวท์เอลฟ์แล้วก็แรงค์สี่คงจะยากอยู่ แต่ถ้าหากมีความรู้พื้นฐานก็สามารถทำเงินได้พอควรนะ ถ้างั้นควรแค่ลองไปตรวจสอบดูไหมล่ะ อุมิว สมาคมฮีลเลอร์ ใหญ่ ก็นะ เพราะที่นี่โบสถ์ไมอัสก็เข้าร่วมอยู่ด้วย อาเอวะ ฟุคิว เข้าไปข้างในกันนะ หนูอะอย่าทิ้งไว้ชิ เหอ มีคงบาดเจ็บ อะไรน่ะ สนามรบนี่ ที่นี่นะ อยู่ในสภาพนี้อยู่เสมอ ก่อนหน้านี้ฮีลเลอร์ชั้นยอดตายกันเรียบ ในตอนนี้มีการต่อสู้ครั้งใหญ่เพื่อปราบจอมมาร การปราบจบลงด้วยความปราชัย หลังจากนั้นจึงเลวร้ายเช่นนี้แหละ อะ จอมมาร มีพร้อมสับกระทั่งเจ้าสิ่งนั้นอยู่ในข้อกำหนดด้วยเหรอ ถ้าหากเธอทำงานในฐานะฮีลเลอร์แล้วก็ที่นี่ก็อาจจะผ่อนคลายขึ้นอีกนิด เอาเถอะ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าถ้าฉันเป็นฮีลเลอร์ก็จะสามารถหาเงินได้ นักผจญภัยจะยินดีใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ มุกคีอย่าเลิกหัวนะ ที่ลงทะเบียนสมาคมฮีลเลอร์ เออลงทะเบียนให้ทีนะ ฟูคิว หา ค่ะค่ะรอสักครู่นะ อุหวาไว้เอลละ ผู้ผู้กอบกู้มาแล้วล่ะค่ะ วะ เจ็บเจ็บ กรุณารอสักครู่นะคะ เอ่อ ความเห็นละไม่สิไม่ใช่อย่างนะ วะไว้เอลล่ะ นี่ลูกี้ที่คาดหวังไว้มาแล้วล่ะ เพียงแค่นี้ก็อาจจะผ่อนคลายขึ้นอีกนิดก็ได้ อย่าพูดบ้าๆสิ ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อู้อู้ นี่ช่างหายาก ฉัน guild master ของโบสถ์ฮีลเลอร์ เลเอดการิโอ เอชชุสครับ เอติน่า รันโฟรีเอทิน มาลงทะเบียนนะ จัดเลยนะ เอ๊ะ เอริน เป็นคนของตระกูลบารอนเหรอครับ หา ไม่ใช่หัวมันนะ ฉันจะกลายเป็นคนรวยเร็วๆและกินของอร่อย ต่อไปเรื่อยๆที่ลานกลางแจ้ง หาหา ถ้างั้นตรวจความเข้ากันครับ เพราะงั้นกรุณาอัดพลังเวทใส่สิ่งนี้ครับ อุมิว จะทำให้เต็มที่เลยสินะ ขี้เอ มันเปรี้ยๆอยู่แต่ว่าโอเคใช่ไหมแบบนี้น่ะ หืม เออครับใช้ได้ครับ เนี่ยนี่มัน อะไรอ่ะ ทำไมถึงหน้าซีดล่ะหรือว่าโกหกนะ ความเข้ากันของเด็กคนนี้ต่ำเกิน แต่ว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นมั้ง เฮ้ย จะร้องไห้แล้วนะ เอติน่าซัง ขอคุยด้วยสักครู่ครับ ฟุคิว จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ